สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ The Deep Dive การเจาะลึกข้อมูล วันนี้เรามาดูเรื่องลิเวอร์พูลกันค่ะ
ครับผม
คือพวกเขาชนะ ห้า นัดรวดเลยนะคะ เปิดฤดูกาลได้แบบว่า perfect เลยทางสถิติ
ใช่ครับ ชนะเอเวอร์ตัน สองหนึ่ง ในดาร์บี้แมตช์ล่าสุดด้วย
แต่ข้อมูลที่เรามีทั้งบทวิเคราะห์ทั้ง เอ ไอ ทำนายเนี่ย เออมันเหมือนมีสัญญาณแปลกๆนะคะ
อืม น่าสนใจครับ
ภารกิจเราวันนี้ก็คือมาไขกันว่า สถิติที่ดูดีเลิศเลอนี้ มันตรงกับฟอร์มในสนามจริง ๆ หรือเปล่า โดยเฉพาะจากเกมล่าสุดนี่แหละค่ะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากครับ เพราะถึงผลจะสมบูรณ์แบบเป็น ห้า นัดรวดครั้งแรกของอาร์เนส สล็อตเลยนะ
ค่ะ
แต่ถ้าดูเนื้อเกมจริง ๆ โดยเฉพาะกับเอเวอร์ตันนั่นแหละ มันมีรอยร้าวบางอย่างที่หลายสื่อก็บอกว่า อืม ยังห่างไกลจากความสมบูรณ์แบบเลยครับ
งั้นเรามาดูเกมนั้นกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อมูลส่วนใหญ่บอกว่าครึ่งแรกลิเวอร์พูลคุมเกมได้ดีกว่าเยอะเลย
ใช่ครับ ขึ้นนำ สองศูนย์
จากใครนะคะ อ๋อ ไรอัน กราเฟนเบิร์ก ที่ยิง half volley สวย
ครับผม กับอีกคนคืออูโกเอกิติเก
ๆ อ๋อ ใช่ใช่เอกิติเก้ดูเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ
ครับ ครึ่งแรกเนี่ยเหมือนจะดีเลย แต่พอครึ่งหลังนี่สิครับ
มีอะไรเหรอคะ
จุดเปลี่ยนเลยคือพอเอเวอร์ตันตีไข่แตกได้จากอิดริซากานาเกไล่มา สองหนึ่ง
ค่ะ สถานการณ์เปลี่ยนเลย
พลิกเลยครับลิเวอร์พูลดูเหมือนเสียการควบคุมไปเลยนะ ต้องแบบกลับมาเล่นเน้นผลประคองตัว
อืม
แหล่งข่าวบางที่ใช้คำว่าต้องเกาะติดชัยชนะไว้เลยอะครับ ไม่ใช่คุมเกมได้เหมือนเดิม
ซึ่งมันก็ไปสะท้อนตรงเกมรับริมเส้นหรือเปล่าคะ ที่หลายคนพูดถึง
ใช่ครับ โดยเฉพาะฝั่งขวา คอนเนอร์แบรดลีย์
เจองานหนักกับแจ็คกรีลิช
หนักเลยครับ จนเสียประตูด้วย บทวิเคราะห์หลายชิ้นก็จี้ไปที่จุดนี้เลย
อืม
ประเด็นนี้น่าสนใจนะ คือมันชี้ให้เห็นความขัดแย้งของลิเวอร์พูลตอนนี้เลย
ยังไงคะ
ก็คือพวกเขายังชนะได้ เก็บ สาม แต้มได้ ถึงแม้จะไม่ได้เล่นดีที่สุดตลอด เก้าสิบ นาที
ค่ะ ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องดี
เป็นคุณสมบัติสำคัญของทีมใหญ่ครับ แต่ในขณะเดียวกันการที่รักษามาตรฐานไม่ได้ โดนกดดันหนักในครึ่งหลัง โดยเฉพาะตรงฟูลแบ็กเนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นสัญญาณเตือนที่ดังขึ้นเรื่อยๆครับ
แล้วฟอร์มรายคนล่ะคะ ใครเด่น ใครน่าห่วงบ้าง ข้อมูลที่เรามีนี่ยกให้กราเฟนแบ็กเป็น Man of the Match เอกฉันท์เลยนะ เก้าสิบ
โอ้โห กราเฟนแบกนี่ต้องยอมรับว่าเด่นมากจริง ๆ ครับ ทั้งยิงประตูสวยเทคนิคดี
ค่ะ แอสซิสก็คมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คุมจังหวะแดนกลางได้ดี เป็นหัวใจสำคัญเลย ส่วนแนวรุกคนอื่น ซาร่า แปดหนึ่งศูนย์ แม้ไม่ยิงเองแต่ก็ยังอันตรายมีแอสซิสต์
อืม
เอกิติเก้ แปดหนึ่งศูนย์ ก็ยิงประตูสำคัญพิสูจน์ตัวเองได้ดีในเกมใหญ่
แต่เหมือนจะมีคนที่เงียบ ๆ ไปหน่อย
ก็มีโกดี้คักโปครับ ได้ หก หกสิบ ดูเงียบไปหน่อย โดนเปลี่ยนออกเร็วด้วย
อ๋อค่ะ แต่ดูเหมือนความกังวลจริง ๆ ที่ข้อมูลชี้มาจะอยู่ที่แนวรับนะคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะฟูลแบ็ก
ทั้งแบรดลีย์ทั้งมิลอสเคอร์เคสฝั่งซ้าย คะแนนน้อยทั้งคู่เลย หกร้อยสิบ
ครับผม
ปัญหาเชิงระบบที่อาร์เนสล็อตต้องแก้
นั่นเป็นคำถามที่ดีเลยครับ ข้อมูลมันชี้ไปในทางที่ว่าเอ่ออาจจะไม่ใช่แค่ฟอร์มตกรายบุคคลแล้วนะ
เหรอคะ
ครับ เหมือนเป็นจุดที่คู่แข่งเริ่มเห็น เริ่มใช้โจมตี การที่ฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งดูมีปัญหาในการรับมือเกมรุกคู่แข่งเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะบอกถึงช่องโหว่ในโครงสร้างเกมรับที่ต้องรีบแก้ไขเลย
อืม น่าคิด
จุดแข็งเรื่องความคมแดนหน้าอย่างเกมนี้ยิงเข้ากรอบ สาม เป็น สอง ประตูเลยนะ
ค่ะ คมมาก
หรือเรื่องหัวใจนักสู้ที่พลิกเกม หรือประคองจนชนะได้เนี่ย มันอาจจะไม่พอในระยะยาว
ถ้าเกมรับยังเปิดช่องแบบนี้
ถูกต้องครับ ถ้ายังเปิดพื้นที่ให้คู่แข่งแบบนี้เรื่อยๆ ก็ลำบาก
ซึ่งก็นำมาสู่เรื่องโอกาสลุ้นแชมป์พอดีเลยค่ะ ข้อมูลจาก เอ ไอ นี่เห็นว่ามองต่างกันเลยเหรอคะ
ต่างกันชัดเจนเลยครับ คือฝั่งที่อิงราคาต่อรองนะครับ
ค่ะ
เขาเริ่มมองว่าลิเวอร์พูลขยับมาเป็นเต็งแชมป์ที่ชัดเจนแล้ว หรืออย่างน้อยก็ใกล้เคียงมาก
ต้องโมเมนตัม ห้า นัดรวด
ใช่ครับ โมเมนตัมมันมาแรงจริง ๆ แต่พวกโมเดลซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ใช้สถิติเยอะ ๆ นะครับ อย่าง Opta
ค่ะ พวกนั้นว่าไงคะ
พวกนั้นยังให้แมนซิตี้เป็นเต็งหนึ่งอยู่ครับ ตามด้วยอาร์เซนอลลิเวอร์พูลนี่ยังอยู่ที่ สาม
อ้าว ทำไมต่างกันขนาดนั้นล่ะคะ
มันคือการให้น้ำหนักปัจจัยต่างกันครับ ราคาต่อรองเนี่ยมันจะไวกับฟอร์มปัจจุบันกับโมเมนตัม
อ๋อ ชนะรัวๆ ก็ราคาดีขึ้น
ประมาณนั้นครับ แต่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยเขาจะมองภาพรวมยาวๆ ให้ความสำคัญกับความสม่ำเสมอ ข้อมูลสถิติย้อนหลังเยอะ
ซึ่งตรงนั้นซิตี้เขาดีกว่า
ๆ ครับแมนซิตี้เขาพิสูจน์เรื่องนี้มาหลายปีแล้วไงครับ
เข้าใจแล้วค่ะ งั้นก็สรุปได้ว่าถึงผลงานจะ perfect โมเมนตัมดี แต่ในมุมสถิติลึกๆลิเวอร์พูลยังต้องพิสูจน์เรื่องความสม่ำเสมออีก
ถูกต้องครับ ถึงจะถูกมองว่าทัดเทียมซิตี้ในระยะยาวได้
แต่ยังไงก็คือหนึ่งใน สาม ทีมลุ้นแชมป์แน่ ๆ ทุกสำนักมองตรงกัน
ใช่ครับ อันนี้ชัดเจนลิเวอร์พูลซิตี้อาร์เซนอลสามทีมนี้แหละ
โอเคค่ะ
ฤดูกาลยังอีกยาวครับ ภาพรวมตอนนี้คือลิเวอร์พูลออกสตาร์ทได้ดี ผลลัพธ์ดี มีกราเฟนแบร์คเป็นตัวชูโรง
ค่ะ ฟอร์มเด่นมาก
แต่ชัยชนะเหนือเอเวอร์ตันล่าสุดนี้ก็เหมือนกระจกสะท้อนเลยว่า ยังมีความไม่แน่นอน มีจุดอ่อนเกมรับที่ต้องแก้ด่วน
อืม
ๆ การจะไปท้าชิงกับทีมที่ขึ้นชื่อเรื่องความสม่ำเสมออย่างแมนซิตี้เนี่ยเอ่อยังเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากครับ
น่าคิดตามจริง ๆ ค่ะ การที่ทีมชนะได้ทั้งที่ฟอร์มอาจจะยังไม่เต็มร้อย มันก็อาจจะดีนะคะ แต่คำถามคือ
ครับ
ฟอร์มที่ยังแกว่งๆ คุมเกมได้ตลอดแบบนี้ จะเป็นปัญหาใหญ่แค่ไหนถ้าเจอทีมที่แกร่งกว่านี้
นั่นสิครับ
แล้วสุดท้ายอะไรสำคัญกว่ากันคะ ระหว่างโมเมนตัมที่กำลังมาแรง กับความสม่ำเสมอที่พิสูจน์มาแล้วในการลุ้นแชมป์ระยะยาว
อืม คำถามน่าคิดเลยครับ
ค่ะ ก็คงเป็นสิ่งที่เราต้องติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับ